ถอน เอา จม ไหลจมปลาอะไร ปลาอะไร ตึงตึงตึง นี่โดน ปอกปอกปอกโอ้ตะเพียนไซส์สวยครับรอบนี้ ถอน เอาละครับ ปลาอะไรครับตึงๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับผมช่อง Noom Fishing นะครับ วันนี้ก็ออกมาตกชิงหลิวนะครับ ไม่ได้ไปตกปลาช่อนนะครับ ช่วงนี้ก็นั่งชิวๆก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นคันระยะ สามจุดหก นะครับ สายเมนก็จะเป็นเบอร์ สองจุดห้า สายหน้าเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตกเป็นไม้ตายสองตะขอนะครับ มารอลุ้นกันครับว่าจะมีตัวให้พี่ๆน้าๆได้รับชมไหมนะครับ ไหลจม มาแล้วครับ แต้มแรก เหมือนเดิมครับ ขวัญใจปลาเล็ก ไหลจม โอ้ย ไซปลา นี่ครับ ตัวตึงๆทำไมไม่ ติดเนี่ย ตัวเล็กก็ติดดีจัง อยู่ อ๋อปลาขาวครับ ตัวสวยเลย นี่ครับ ไซส์กำลังพอทอดครับรุ่นนี้ นี่ โอ้ นี่ครับ ไซส์ทอด ไหลจม มาแล้วครับ โอ้ปลา ไซส์สวยเลย เอ้ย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 ไม่ปล่อยไม่ปล่อย นี่ครับ ไซส์ทอดเหมือนเดิม นี่โดนครับ อ่า นี่ครับ จมไหลจมปลาอะไรครับ โอ้ ไซส์ทอดไซส์ทอด นี่ครับ ไซส์ทอดอีกหนึ่งแต้มครับ ถอน อะไร อะไรครับอ๋อ โอ้ตะเพียนครับ ตะเพียนไซส์สวยๆเลย นี่ ได้ตักแล้วครับรอบนี้ นี่ครับ ตะเพียน ไซส์สวยๆ ไหลจม ไหลจมปลาอะไร โอ้ตะเพียนครับ น่าจะฝูงตะเพียนเข้าแล้วครับ โอ้ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ มาแล้วไปแล้ว ตึง ตึงตึง โอ้ย หาเดมันแล้วครับรอบนี้ มา มา อ๋อเข้ายากเข้ายาก มา โอ้นวลจันทร์เล็กครับ ตอนแรกผมนึกว่าตะเพียน อ๋อ นี่ นวลจันทร์แว้นครับ ตอนแรกเห็นเอาขาวนึกว่าปลาตะเพียนครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับนวลจันทร์แว้นครับ ปลากำลังเข้าครับลุยกันต่อครับผม เก็บก่อนเก็บก่อน มาแล้วครับ จับยึกยักยึกยักอยู่นาน ปลาอะไรเอ่ย นี่ครับ สายทอดเหมือนเดิม เมื่อกี้ถอนครับ เสียดายวัดไม่ทัน โอ้ย ถอนยกยกขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ใจร้อนไปครับ โอ้ถอน ถอนสุดดอกเลยครับ นี่ ตัวนี้วิ่งชนครับ เกี่ยวมาครับตัวนี้ นี่โดนครับ ปลาสร้อยครับตัวนี้ อ๋อ นี่ครับ โดนครับ ปลาอะไร ตึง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 ครับ อ๋อนวลจันทร์แว้นอีกแล้วครับ กินเบาๆเองนะครับ กินเหมือนปลา พวกปลาเล็กๆเลย อ๋อ มา อืม โอ้ตัวเล็กๆแรงดีจริงๆ เรียบร้อยครับ ปลานวลจันทร์ อืมหลุดพอดีครับ นี่ครับ ใส่ ออกเลยออกเลย นี่โดนครับ ตอกเบาๆครับโอ้ตะเพียนไซส์สวยครับรอบนี้ อืม กินเบาๆครับเมื่อกี้ ตอกแล้วถอนยึกขึ้นมา โอ้ โอ้ โอ้ย เออ อืม โอเค นี่ครับ ตะเพียนครับไซส์สวยๆครับ อ่า จึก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  วัดจังหวะนี้เลย โอ้โห ตัวเล็กครับ เพราะว่าทำไมวัดไม่ค่อยติด โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้หลุด นี่ ตัวนี้ปลาสร้อยหัวแข็งครับตัวนี้ ลงไปแล้วเอาเลย โอ้เกี่ยว เนี่ยก็จะเป็นพวก ปลาสร้อยหัวแข็งครับ กวนช่วงนี้ สายทอดครับ เก็บ ถอน เอาละครับ ปลาอะไรครับ ตึงๆครับ ตึงๆครับ โอ้ตะเพียนใหญ่ครับ ออกมาออกมา อย่าเข้าป่าเอ้ยเอ้ย เอ้ย โดนของใหญ่แล้วครับ โอ้ย ไม่ทิ้ง safe ไม่ทิ้ง safe เอาแล้ว อยู่ไหมโอ้หลุด โอ้ขาด โอ้ โอ้หลุด ไปหมดแล้วทั้งทุ่นทั้งอะไรครับเมื่อกี้ อ๋อ เรียบร้อยเลยครับนั่นนะ ตอนแรกผมจะไม่ทิ้ง safe แล้วนะครับ แต่ปลามันกระชากดึงไปผมกลัวคันเอาไม่อยู่ครับ โอ้ น่าจะหลุดตรง stopper ครับ เนี่ยครับ โอ้ น่าเสียดายมากครับ นะครับ ขออนุญาตส่งงานเลยครับ ปลาหลุดตัวเมื่อกี้เอาไปหมดเลยครับ ทั้งสายทั้งทุ่นครับเมื่อกี้ ขี้เกียจขึ้นสายใหม่ครับนั่นนะ โอ้ เสียดายจริงครับ ขออนุญาตส่งงานครับ ผลงานวันนี้ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าได้เยอะเลยนะครับ ใช้เวลาก็ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงครับ ฝากผลงานด้วยด้วยนะครับสำหรับพี่ๆน้าๆท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง Noom Fishing ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ